โอ้ย ปืน ด่านนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โหไม่โดน <laughs> ทักทีหนึ่งทักทีหนึ่ง ทำไม ไอ้ reload มันไม่มีวะหลอด reload งง เฮ้ย เชี่ย ไม่ต้องเล่นกลืนกิน ไปไหนอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยเรียนอ่ะนี่น้อง โอ้โหสองเครื่องเอาดี กลับไปด่วนๆเลย ซ้ำได้ซ้ำ โอ้โหไม่ทันวะ เวลา พี่ก็แม่นด้วยสิ มีแทงหลังว่าน้อง เอื้อ ไม่มี คืนนี้ไม่ได้ปั่น เฮ้ยมีคนวิ่งมา โอ้โหไม่โดน เฮ้ยฉีกเลยเหรอ ซ้ำครับ ปั่นไวเกิน โอ้มีคนยืนรอด้วย อือหือ ไม่โดนว่ะ ไม่ได้ปั่นสาม ฮะ แป๊บนึง คนวิ่งบล็อกช่วยหนึ่งคน โหยเช่นนี้ วิ่งยาวเลยว่ะ ซ้ำพัง ซ้ำพัง ซ้ำพังบอกเลยว่าซ้ำพัง นะฮะ ปั่นไว้นะใช่ไหม มีคนไปฮิวปะ ปล่อยไว้ก่อน นี่โดน เครื่องแรงไม่ได้ใช้เลยว่ะ น่าจะวิ่งไปช่วยอ๋อเจอละ พระเอกเหรอ พระเอกใช่ไหม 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 มีแทงเปล่าแทงมา ไม่มีนี่หว่า คืออะไรอ่ะหืม อาการตู้นะใช่ไหมน้อง ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อีกคนไม่รู้อยู่ไหนช่วยเรา คนนั้นตายเลยนะ เครื่องเราน่าจะสนได้อยู่ เดี๋ยวขอเช็คเครื่องนี้แป๊บนึงนะทุกคน ไม่น่าได้ปั่นนะว่ามาเช็คเมื่อกี้ละ โอเค ชิล เขามาช่วยยัง อย่างนี้โซนได้อยู่ครับ ช่วยแล้ว <laughs> เรียบร้อย มีแทงไหม อื้อไม่มี เราแขวนตรงนู้น จะได้โซนได้ ต่อไปเช็คเครื่องนู้นก่อน ไม่ได้ปั่นโอเค เซอร์ปั่นเครื่องไว้ไม่ค่อยดีทุกคนผมโซนได้ง่ายอยู่ มีรอย มีรอยพอดีอะดิ สวยละ ปล่อยไม่ช่วยเลยครับ ปล่อยไปก่อน จริงๆผมวางก็ได้นะไม่ใช่ วางแล้วคนนั้น เดี๋ยวเกมมันสั้นไป ได้ยินเสียงอะดิ <laughs> ผมว่าละเสียงแปลกๆ ได้ยินเสียงเจ็บ คนเราโดนโดดตู้ครั้งแรกครั้งสองแล้วมันก็ต้องจำบ้าง เอาไอ้ได้ ทับเลย จบได้อะทีนี้จบเลย อุ้ยมีไลท์ อื้อหือ โดนหลอกไฟ <laughs> หลอกไฟตึงๆครับทุกคน นี่คนอยู่ไหนนะ เครื่องนี้ก็ไม่ได้ปั่นไปนะ อืมแขวนเลยแล้วกัน ถ้าจะรอดก็รอดไปเลย เก็บทรงเก็บสี่ ไม่รู้จะได้เก็บหรือเปล่า เดี๋ยวรอเช็คหลุมก่อนนะทุกคน อุ๊ย โอ้โหนิดเดียวทุกคนไม่ทัน น่าเสียดายไม่เป็นไรฮะ ถือว่าเราเก็บสามแล้ว ถือว่าเราวินแล้วนะ กับ Deathslinger โอเคครับทุกคนไปเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนเจอกัน see you.
ชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา